ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นเกม
ลุกออกหมดเลย มีแต่คราบ
เออชื่อว่านี้นะคะแต่อันนี้มันก็เป็นแบบอันนี้อยู่เลยนะคะซึ่งเราก็จะมาทำอันเกม
มีแต่ซอก ซอกฟันดำ
ตราบใดที่
อันนี้กัน
เลือด
คนกินกาแฟมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
นะคะ แล้วกดสี
เลือด
กิน
เลย
ฟันเลือดเลือด
กาแฟ
เลือดแปรงเลือดรอยฟันก็ไม่มีนะเมื่อก่อนมีเลือดอยู่ในรอยฟัน
เออเราก็จะ เออขอ
คือน้ำเย็นเดี๋ยวนี้ไม่มีปวดฟันเลย
แป๊บนึงนะ ขออนุญาต ข้ามก็แล้วกันนะคะ สามสองหนึ่ง
ใหม่
โอเคค่ะประมาณนี้
แล้วก็เหลืออยู่สองพันสี่ เองก็ไปร้อยหนึ่งมันมีสองพันแปด โอนให้หมูสามร้อยหรือสองพันสี่ กะมาคืนได้ก็จะให้อีกสักหน่อย
โอ้ตามคืน
ผมไปเดี๋ยวก็ได้แล้วบอลลีกมาแล้ว คืนนี้อีกคืนหนึ่ง พรุ่งนี้ก็ไม่มีบอล
บอลสลาใจแทงแทงแทงไป ไม่ถูกมาหลายวัน
ประมาณนี้นะคะ
เป็นอาทิตย์ก็กลับย้อนกลับไปโหมดเดิมอีก
คนอื่นก็ต้องหลัก คนอื่นต้องหลักหมื่นแล้ว
เอ่อ
ผมไปพลาดเลยวันนั้นที่เองบอกว่าทำไมมาทำไมไม่แทงโอ้ยไม่พลาดวันนั้นนะวันสองใส่ห้าคู่ใช่ไหม
อันไหนที่เรายังดำเนินต่อนะ เนี่ยค่ะ Pop It นั่นเอง
ปึ้มเลยเป็นเงินเท่าไหร่เนี่ยที่ ย้อนกลับไปไม่ได้ มันต้องสุดสองพัน
อ๋อแต่ละ มันจะ มันจะค่อนข้างมัวนิดหน่อยนะคะในกล้องนี้ คือถ้าแบบที่จริงในมุมมองเราคือมันมัวมากเลย ประมาณนี้นะคะ ก็เอามาเล่นให้ทุกคนดูเฉยๆ ที่จริงอันนี้มันยังเห็นอยู่นะแต่อันนี้ เดี๋ยวมันจะมีให้เรามาถ่ายอันนี้ด้วยนะ อากดเฉลียงก็แล้วกันนะคะ นี่ เลยยังเดี๋ยวเราเอาเป็น เออเดี๋ยวเราข้ามไปก่อนก็แล้วกันนะคะเพื่อไปดู โอเค นี่มีมิเนสโกะด้วย เออแต่เราจะไม่เอาก็แล้วกันนะคะ เออเอามาเอามาเอามา เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็กดเฉลียง เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ อืมเราว่าเราเอาเป็นอันนี้ก็แล้วกันก็แล้วกันนะคะ อันนี้ฉันเอาอันนี้ก็แล้วกันนะ ประมาณนี้ก็ เราก็จะกดอันนี้ เออ ก็ขนาดก็ไม่ต้องใหญ่มากนะคะ ก็ลดขนาดไปเลยก็แล้วกัน ส่วนอันนี้เราก็จะเอาเป็นสีก็ หนึ่งร้อยไปเลยก็แล้วกันนะคะ เอือบ อ่า แล้วก็กดถูกต้อง โอเค นี่ มันก็คือแบบนี้นะคะ นะคะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวให้เวลาเราไปเล่นก่อนนะคะ ก็ตอนนี้ก็ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์ที่จะไม่ได้ ก็ไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้นะ นะคะ แล้วก็กด ติดตามกดแชร์นะคะ บ๊ายบาย